ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมา อัปเดต รีวิวอัปเดตใหม่ในเกม Albion นะครับ ประจำวันที่ 24 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะ ก็อันนี้จะไปแบบไวๆเลยนะ เพราะว่าเกมเพิ่งอัปเดตมา แล้วก็ผมก็อยากจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับสำหรับ เกี่ยวกับอันนี้เป็น Combat Balance ก่อนนะครับ โดยไออัปเดตเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะทำนะ เพราะผมกลัวที่จะพูดออกมาแล้วมันไม่ถูกต้อง ก่อนหน้านี้มันเป็นหน้าที่ของไอ้เจ้าช่องนี้นะ แต่ว่าช่องนั้นมันไม่ทำแล้ว ผมก็ไม่มีใครทำแล้วผมก็เลยอยากจะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นะถ้าผมทำมาไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วย ไปเราไปกันที่ตัวแรกเลยนะไวๆ Arcane Staff นะครับ ก็จะเป็น Astral Staff หรือว่า Arcane Crystal อ่ะอันใหม่นะครับ E ของมันเนี่ยก็ ถ้าให้แปลตรงตัวง่ายๆก็คืออัตราการเจาะเกราะลดลงนะจาก 30 เป็น 20%นะครับใน Zerg ใหญ่นะครับ ถือว่า nerf Zerg ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในสเกล 77 ก็ถือว่า nerf นะครับ โอเค ต่อมาเลยก็คือจะเป็นทางฝั่งของขวานนะครับ skill ของ Crystal Reaper นะครับ ก็อันนี้เนี่ย น่าจะเป็นการ nerf ในฝั่งของPVE นะครับ เพราะว่ามันลด damage ลงนะครับ Dash End Stand Time อันนี้ก็น่าจะ buff นะ buff นิดนึง ก็คือทำให้มันแบบ การใช้ skill มันไม่ทื่อจนเกินไปนะครับ ต่อมาเลยก็จะเป็น Great Axe นะครับ ก็จะเป็นขวานปั่นนะ ขวานปั่นก็นี้ก็ได้รับ buff มานะครับ ก็คือถ้า E โดนเนี่ยมันจะเพิ่ม 20%โบนัส Move Speed นะครับ ก็ ถือว่า buff อยู่ ถ้าโดนศัตรูหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็จะทำให้เราวิ่งเร็วนะครับ 20%ถือว่าใช้ E ในการ ตามทันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในฝั่งของธนูนะครับ ธนูก็จะเป็น Demon Bow นะครับ ไม่สิ Whirling Bow นะครับ E ของมันคือ Demon Arrow นะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะ nerf ในฝั่งของ PVE นะครับ เพราะว่าถ้า PVE เวลาที่ไอเจ้าธนูอันนี้เนี่ยเวลามันยิงออกไปเนี่ยมันจะทำ damage เยอะมาก เวลาที่มอนมันอยู่กันเยอะๆนะ แต่ตอนนี้ก็คือมันจะ nerf ให้เหลือ 391 แล้วนะครับ ก็คือจะเป็น damage แบบตายตัวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ถือว่า nerf หนักอยู่พอสมควรถ้าเกิดว่าใครเอาธนูอันนี้ไปฟาร์มนะครับ ต่อมาเลยก็จะเป็นบาดอนนะครับ บาดอนก็คือเป็น buff มาใหม่ค่อนข้างที่จะแบบว่า OP มากๆนะ TS สุดๆ ไปทางไหนก็เจอแต่บาดอนนะครับ ตอนนี้ก็ nerf แล้ว nerf ลงมาก็จึ่งหนึ่งนะครับ ผมไม่นับว่ามันเป็นการ nerf นะ damage per tick เนี่ย nerf ลงมานิดนึง แต่ว่า damage ก็ลดลงอะนะ nerf ก็คือ nerf nerf มาก nerf น้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อมาเลยก็คือจะเป็นอันนี้โอ้อันนี้เนี่ยผมเพิ่งเห็นนะครับ เพราะว่าผมดูใน test server ไม่มีนะอันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าไม้นะครับ ยิงออกไป 4 ทีนะครับ เป็นหน้าไม้มอร์กาน่านะ ก็จะเพิ่ม Defense นะครับ เวลาที่E ออกไปนะครับทำให้ตอน E เนี่ย ขาตายอย่างเดียว ก็ไม่ ตอนนี้ไม่ใช่ขาตายอย่างเดียวแล้วจะได้ Defense เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค ต่อมาแล้วก็จะเป็น Curse Staff นะครับ Curse Staff ก็จะเป็นการ buff นะครับทำให้เพิ่ม damage ขึ้นมาตอนที่เราจีมอนนะครับ ไอ skill G นะครับ ไอ skill ฉีดลงไปแล้วก็เป็น damage นะ เออ นั่นแหละ ต่อมาแล้วก็จะเป็น Dagger นะครับ ก็อันนี้เนี่ย จะเป็น สำหรับผมถือว่าเป็นการ buff นะ เพราะว่ามันเพิ่ม damage มา แม้ว่ามันจะรีมูฟครั้งที่ 4 ไปนะครับ คือปกติเนี่ยไอ Chain Slash ของ Dagger เนี่ยจะเป็นการ พุ่งไปใส่ศัตรู 4 ตัวทำ damage คนที่เยอะ โดนคนสุดท้ายจะแรงที่สุดนะครับ เป็นจำเวลา เป็นจำนวน 4 ครั้ง คือศัตรู 4 ตัวนะครับ แต่ตอนนี้มันลดลงมาเหลือ 3 ตัว แต่ว่ามันช่วยเพิ่ม damage ตัวที่3แรงขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการ buff นะ เพราะว่าเราต้องมองในสเกลที่มันชัวร์แล้วก็มั่นใจว่าจะโดนนะครับ ในสเกลแบบศัตรูมีกันอยู่ 3 คนอย่างเงี้ย เออ เรามั่นใจว่าตัวที่ 3 จะโดนแรงที่สุดนะครับ ผมว่ามัน buff นะในมุมของผมนะครับ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการเอาไปไว้หลบหลีกหรือหนีศัตรูไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้ถือว่าเป็นการ nerf นะ แต่ก็ไม่รู้สิ ผมว่ามองเรื่อง damage อะมัน buff นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็น Mace อันนี้เป็น Mace อันใหม่นะ Mace Crystal นะครับ ก็ อันนี้ถือว่าเป็นการ buff นะ เพราะว่ามันลดระยะเวลา hit delay แล้วก็ เวลาที่ cast ออกไปเนี่ยมันจะลดลงนะครับ ถือว่าเป็นการ buff อยู่ทำให้เรา E ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาแล้วก็จะเป็น skill ที่ 2 ของ Mace นะครับ ก็เป็น skill ทุบพื้นเนาะ skill ทุบพื้นก็จะเป็นการ อันนี้เป็นการ buff มานะ ในเรื่องของ damage แต่ว่าในเรื่องของ knock up ก็ nerf ลงนะครับ แต่ว่า 0.6 ไป 0.4 มันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนก็เอามา knock up เฉยๆนะครับ ไม่ได้สนเรื่องระยะเวลาในการ knock up สักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเลยก็จะเป็น guard rune ของ Mace นะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่ม ไม่สิ ลดลงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ nerf นะ ก็ nerf ลงนิดนึง นิดนึง ก็จึงหนึ่งนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ต่อมาแล้วก็จะเป็นQuarterstaff นะครับ skill กลิ้งของมันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ buff นะ เพิ่มResistance นะครับ เพิ่มขึ้นมาจาก 0.1 เป็น 0.2 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ buff ขึ้นมานะครับ skill ต่อมาแล้วก็จะเป็น skill ของหมุนๆของ Quarter Staff นะครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ลด cooldown จาก 4 เหลือ 3 นะ แต่ว่ามันจะไม่ลด cooldown เวลาที่โดนศัตรูแล้วนะครับ ปกติ skill นี้เนี่ย มัน cooldown นาน แต่มันจะลด cooldown ให้ถ้าเกิดว่าโดนศัตรู ไม่ว่าจะเป็นมอนหรือเป็นคนนะครับ แต่ตอนนี้คือ cooldown จะตายตัวอยู่ที่ประมาณ3วินะครับ ก็กินอะไรด้วยก็จะเหลือประมาณ 2 วิกว่าๆนะครับ nerf ไหมไม่รู้ผมว่ามันเป็นการ nerf อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราได้ใช้ skill ใส่ มอนหรือใส่คน ผมว่ามัน nerf นะอันเนี้ยแม้ว่ามันจะเพิ่ม damage มานิดหน่อยก็ตามทีนะครับ แต่ว่าเรายิ่งใช้ใส่คนหรือใส่มอนนานได้เท่าไหร่มันก็ยิ่งรีด damage ได้มากเท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ nerf นะ ต่อมาแล้วก็จะเป็น Shapeshifter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ nerf เพราะว่า Shapeshifter เนี่ยเล่นใน mid เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ OP มากนะ เวลาที่มันแปลงร่างเป็นนกใช้หนีใช้ตามอะไรเงี้ย เวลาที่แปลงร่างไปมาอย่างเงี้ยมันจะช่วยเพิ่มโบนัส speed นะครับ แต่ตอนนี้โดนเอาออกไปแล้วนะครับ ต่อมาเลยก็จะเป็นฝั่งของหอกนะครับ Cripple นะครับ หรือว่า skill ตัดขานั่นเอง ตอนนี้เปลี่ยนนะครับจากลด Attack Speed ลงมาเป็นลด Damage นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าลดเยอะลดน้อยลดเยอะนะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนจากความเร็วเป็นความแรงแทนนะครับ ผมถือว่ามันก็น่าจะ buff มาอยู่นะ เพราะว่ามันใช้ได้หลากหลายมากกว่านะครับ เอามา buff Attack Speed เอามา buff อะไรบ้างอะดาบ Dagger อย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะที่มันใช้ หรือว่าจะเป็นธนูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า decrease damage เนี่ยมันจะใช้ได้หลากหลายมากกว่านะครับ ได้ทุกอาวุธเลยในการที่จะลด damage นะนี่ถือว่าเป็นการ buff อยู่นะ ต่อมาแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของดาบนะครับ อันนี้ก็จะ buff นะครับเพิ่มระยะไล่นะครับ ก็คือไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ dash stand time เวลาที่มัน dash หรือว่าพุ่งไปใส่เนี่ย มันจะหยุดนิ่งอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ 0.8 จะเป็น 0.5 นะครับ ถือว่า buff อยู่นะครับ ต่อมาเลยก็คือจะเป็น skill hamstring ของดาบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ buff มานะ เพราะว่ามันทำให้แรงขึ้นในช่วง cast แรกนะครับ แล้วก็ลดเวลา cast แรกลงจาก 8 เหลือ 6 วินะครับ แต่ cast ที่ 2 เนี่ยเพิ่มระยะแล้วก็เพิ่ม cooldown ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นการปรับสมดุลนะครับ เพราะว่าไม่มีใครใช้มันเลย ผมไม่เคยเห็นใครเอามาใช้เลยสักคนเดียวแม้แต่ผมก็ไม่คิดจะใช้มัน มันโง่เกินนะครับ แล้วก็ตอนที่มันใช้เนี่ยมันจะไม่กิน Heroic Charge แล้วนะครับ หรือไม่กิน stack ของดาบแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับ ใช้หลบ ใช้จุกใช้หลบก็ใช้ได้ ใช้แทน skill หมุนๆก็ใช้ได้แล้วนะ แต่ว่าต้องรอดูอีกทีว่ามันจะใช้ได้มีคนใช้เยอะไหมนะครับ ต่อมาแล้วก็จะเป็น Heroic Strike นะครับสำหรับดาบนะ เพิ่มระยะนะครับจาก 3 เป็น 3.5 วินะครับ ต่อมาเลยจะเป็น Limit Break นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้าง nerf เลยทีเดียวเชียวนะ ไอ skill E ของดาบ Infinity Blade เนี่ย ปกติใช้แล้วมันจะไม่โดน interrupt นะครับ คือมันโดน nerf แล้ว nerf อีก nerf แล้ว nerf อีก จนกระทั่ง patch นี้มันก็ยังโดน nerf อีกนะครับ ก็คือกด E ปุ๊บ ถ้าโดนเห่า โดนยิงหัวเลเซอร์ใส่ หรือใช้บาดอนยิงใส่นะครับ มันก็จะโดน interrupt ซึ่งเอฟเฟกมันก็น่าจะหายไปด้วยนะ ก็คือใช้ต้องใช้ดีๆนะครับ อย่าไปรีบร้อนใช้นะครับ ต่อมาเลยนะครับ skill ลูกรักนะครับ แม่งเดี๋ยว nerf เดี๋ยว buff เดี๋ยว nerf เดี๋ยว buff นะครับสำหรับ Splitting Slash นะครับไอ skill รูทขานะครับ เป็นเส้นตรง รอบที่แล้วก็โดน nerf มาเหลือ 1 วินะครับ ตอนนี้ buff ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้มันจะเอายังไงกันแน่นะฮะก็คือประมาณว่า nerf ไอ patch ที่แล้วโดน nerf ไม่มีใครใช้มันเลยนะครับ ไปใช้ skill หมุนของดาบกันหมด เขาก็เลย buff มาให้มันน่าใช้มากขึ้นนะครับ นั่นแหละ โอเค ต่อมาเลยก็จะเป็น skill หัว หมวก Soldier นะครับ skill block นะครับ หรือ skill อมตะ 2.5 วินะครับ อันนี้ก็โดน nerf แล้วนะ จาก 30 เป็น 40 วินะครับ ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันจะมีผลมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้า ตามหลักแล้วก็มีผลอยู่นะครับทำให้มันใช้หัวได้ไม่ ได้ช้าลงนะครับ ไม่ถี่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นั่นแหละ คนก็ใช้เน้นใช้ใน CVC กัน หรือว่าบางทีก็ไปเน้นเอาไปหนีซะส่วนใหญ่นะครับ หมวกนี้นะ ต่อมาเลยก็จะเป็นหัว demon นะครับ หรือหัวใบนั่นเอง ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นมันจะถูกเปลี่ยนนะ นี่นะครับ นี่คือการเปลี่ยนของมันนะครับ ก็คือจะเป็นการเสกลงเหมือนหัว Valor เลยนะครับ ก็คือเสกลงพื้นนะ
โว้ว
แบบนี้นะครับมันศัตรูก็จะติดใบนะครับ แต่ว่าจะมี delay นิดนึงนะครับ ก็
โว้ว
ถือว่าดีอยู่พอสมควรเลยนะ
ก็
ก็คิดอยู่ว่ามันจะมี skill ใบอะไรบ้างที่มันจะไม่ใบตัวเองนะ
โอ้
แต่เป็นใบหมู่นะครับ
โอเคเลย
อันนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ คนน่าจะหยิบมาใช้เยอะมากๆนะครับ
โอ้ โอเคเลย
แต่ถือว่าเป็นการ buff อยู่เพราะว่ามันลด cooldown จาก 40เหลือ30 วินะครับ แต่จะลดระยะเวลาของการใบ้ลดลงนั่นเอง ต่อมาแล้วก็จะเป็นหัวของ คีริกนะครับ อันนี้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะแปลก่อนนะ อ๋อ ถ้าเกิดว่ากดหัวเนี่ยมันจะไม่ได้รับ heal แล้วนะ ก็ถือว่าการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะ เพราะว่ากดหัวแล้วไม่ได้โดน damage แต่ก็ไม่ได้รับ heal เหมือนกัน จากปกติ ได้รับครึ่งหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดมันจะเหลือครึ่งหนึ่ง นะครับ ได้รับแค่เพียงครึ่งเดียวจาก heal 100 เหลือ heal 50 แต่ตอนนี้ไม่ได้ heal เลยนะครับ ก็น่าจะร้องจากอยู่ใน CVC นะครับ น่าจะร้องจากกันอยู่พอสมควร ต่อมาก็จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อเทนา อันนี้ก็จะเพิ่ม resist หรือว่าเพิ่มค่าเกราะป้องกันนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่ดีพอสมควรนะครับ ต่อมาแล้วก็จะเป็นเสื้อมิดนะครับอันนี้ ถือว่า nerf นะครับ เพราะว่า ตอนที่ใช้กับตัวเองเนี่ยลดความเร็วลงจาก 20 เหลือ 30 นะครับ ก็คือใช้ก็คือเดินอืดเลยแหละ ถือว่าเป็นอะไรที่ nerf พอสมควรเลยนะครับ ต่อมาแล้วก็จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้านี่ก็จะเป็นรองเท้า Frost Walk หรือว่ารองเท้า Druid นะครับ ปกติแล้วเนี่ยรองเท้า Druid อันนี้เนี่ย ตอนเรากดน้ำแข็งเนี่ย แล้วศัตรูเดินมาใส่เนี่ย แล้วน้ำแข็งมันหายไป มันจะมีระยะเวลา slow อยู่นิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว ก็คือถ้าอยู่ในระยะ ก็ติด slow แต่ถ้าออกนอกระยะก็คือไม่ติด slow นะครับ ถือว่าทำให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเราออกก็ไม่ติดแล้วนะครับ ต่อมาแล้วก็จะเป็นหัวไม่ใช่สิรองเท้านะครับ เป็นรองเท้า คูลิตี้นะหรือรองเท้ากอดอกนั่นเองนะครับ ใน dev นี่นิยมกันมากเลยนะสำหรับสายแรด ตอนนี้ก็โดนลดความเร็วลงมาแล้วจาก 60 เหลือ 50 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีใครเอามาใช้แล้ว หรืออาจจะใช้อยู่แต่ใช้น้อยนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อมาแล้วก็จะเป็นรองเท้า Assassin นะครับ โอ้โห รองเท้าสาย trade อันนี้นี่บอกเลยนะครับ นิยมมากๆ ผมก็ชอบใช้นะครับทำให้แบบ เข้าถึงศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันจะโดน รู้สึกว่า damage เนี่ยจะโดน interrupt แล้ว ถ้าเกิดว่า เรียกว่ายังไงอะ ถ้า ปกติอะ ก่อนหน้านี้ มัน dash ใส่ศัตรูอะแต่ถ้าเรา root ใส่ ตัวที่กำลัง dash มา มันจะไม่มา แต่ damage มันจะมา แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรา root ได้ damage จะไม่มาทำให้มันแบบ สมดุลนะครับ สมเหตุสมผลมากขึ้น ก็คือถ้ามึงไม่ถึงตัวกู damage มึงไม่ควรจะมาหากูอะไรประมาณนั้น นะครับ ต่อมาแล้วก็จะเป็นมาร์ล็อกนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ ไหนขอแปลหน่อยสิ ไม่เก่งด้วยสิ อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นการ buff นะครับ ก็คือมัน buff ให้ มันไม่โดน perk แล้ว เพราะก่อนอันนี้เนี่ยผ้าคลุมหมัดล็อกมันจะโดน perk ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะไม่โดน perk แล้ว แต่ว่า base ของ cooldown จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ระยะเวลาเนี่ยจะลดลงตาม IP ที่มันมีนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย IP เนี่ยจาก 190 เหลือ 189 อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเกิดว่ายิ่ง IP สูง ผ้าคลุมหมัดล็อกก็จะ cooldown เร็วขึ้นนะครับ ก็ต้องไปรอดูอีกที เพราะปกติผมใส่ 4.2 เนี่ย cooldown แม่งอีก 3 นาทีนะครับ แต่ต้องไปดูกันว่า 4.2 ที่ผมใช้เนี่ยแม่งจะ cooldown เท่าไหร่นะครับ ต้องไปดูกันอีกเติมนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นี้นะครับ มันไม่ได้เขียนไว้ในเว็บนะ แล้วผมก็ลืมฉุกคิดนะ มันมี skill ใหม่เพิ่มเข้ามาสำหรับ crossbow นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ ถูกเพิ่มเข้ามา มันจะเป็น skill ชื่อ explosive อะไร salvo นะอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ skill มันก็จะ cooldown 12 วินะครับ แล้วก็การทำงานของมันก็คือยิงออกไปแล้วก็ทำ damage นะครับ แล้วก็จะลดเกราะศัตรูใน ระยะเวลา 3.5 วิ ถ้าศัตรูอยู่ในนั้นนะครับ ก็จะเป็น area เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ยิงออกไปปึ้งนะครับ มี hit delay นิดนึงนะครับ ก็คือมันไม่ยิงปุ๊บออกมาปั๊บนะครับ หรือ damage ปั๊บเลย ก็จะมี อยู่แป๊บหนึ่งที่มันจะ หย่อน วิถีจรวดนะครับ ก็จะทำ damage ด้วยแล้วก็จะลดเกราะด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เอาไปเล่นกับทีมก็ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับ skill ใหม่นะครับ โอเค ก็จบลงไปแล้วสำหรับ Combat Balance นะครับ ผมเอาแค่ Combat พอนะ ในส่วนอื่นๆ ผมไม่รู้เรื่อง นะครับ ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่สนใจ และผมก็จะไม่รีวิวด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆว่าเฮ้ยไอค่าเจาะเกราะของดาบของอาวุธอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นลดลงไง ไปดูกันเองอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเอาแค่ส่วนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ